เฮ้ยงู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 
ปิ้ว ปิ้ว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 
มาสิ มาสิ ปืนอยู่ที่แม่หมดเลยอ่ะ
เอา
ปิ้ว
ปืน
ขึ้นมาขึ้นมา
แม่
เร็วเร็ว
เอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสติ๊กนะฮะ ใครสีอะไรวะ
เดี๋ยวแนะนำแนะนำตัวเหรอ
เดี๋ยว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 
ปืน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 เจอปืนปืน
เดี๋ยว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 
ปืน
ใครสีอะไรวะ
แต่แต่แต่เฮ้ยเฮ้ย อะไรน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้กู อะไร
เฮ้ย แมน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
โอ้ดูดูพี่เจนดิ นิสัย แล้วสีเหลืองใช่ไหมอุ้ย
ไม่ก็สีแดงอุ้ยงูงู
ไปกู
เฮ้ยปืนปืน
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
นี่แน่ นี่แน่ มายิงนะดี
เดี๋ยวเดี๋ยวงู
นี่แน่
งู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแทงกูเหลืองดิโอ้ยเกือบโดนปืน
หมายแทงนี่
โอ้ยโอ้ย
แมนชนะ
อะไรชนะเฉยเลย
โอ้ยน้ำตาไหล แม่
ไม่ทันไม่ทันอ้าว
ถ้าขยับไม่ได้คือตายแล้วแนทมา อ้าว เออ เออ เอออะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวแมนได้แล้ว อ้าวกูตาย
ถ้าโดนต่อยก็ตายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ แนทลงไปก่อนไปลงไป ลงไป
มันยิงมั่วใช่ป่ะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเราสุดท้ายเราสุดท้าย
โอ้ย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 
แมนแมน
โอ้ยโอ้ยยิงมั่ว เพราะกระสุนมันดีดใช่ไหม
ใช่
ใช่
บางบางปืนมันดีดมากบางปืนก็ไม่ค่อยดีด นะ อุ้ยอุ้ยอ่ะโอ้โห
โอ้โห
อ่ะอืออืออ่ะอือ
อุ้ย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 
เดี๋ยว โอ้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยตายแล้วอ่ะ
อุ้ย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 
เออ แมนโคตรหล่นนะ
โอ้กระหันมันก็เร็วปืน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 
ปืน
ได้ปืนแล้วเอาดิเอาดิ
เดี๋ยว
ยิงยิง เอาดิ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 
นี่แหละ
อุ้ย
อุ้ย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  แม่
อุ้ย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 
มันเตะหัวหนู
แหม
อุ้ย
เดี๋ยว
ปืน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 
มืดเดี๋ยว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 
โอ้มีความพยายามมาดูกระทั่งเจ้าปืนโอ้ยตรงตรง
ก่อนจะห่วง ห่วงตัวเอง
อะไรวะ
อะไรอ่ะ จำไม่ได้อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะหล่นมา
มันปีก
อะไรวะแม่งคนแรกเลย
เออ แหน่ไปนู่นไป
บิวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย
อ้าว
อะไรอะ
อ้าวแนท แนทไปก่อนเลย
นายเก็บไวมาก
ปืนปืน
พี่เชน
ไงจะแมน
พี่เชนนี่น้องเองพี่เชนพี่เชน
นี่ไงน้องนี่น้องไงนี่ ไม่แมนนี่นี่พี่เองไงนี่พี่
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวยิงให้หมดกันเอาปืนปืนอะไรก็ไม่รู้
มาดิปืนกลนะ
มาสิ นี่พี่ไง เรารอสองคนเขาตีกันก่อน
เอานายก่อนเลย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยิงหัวยิงหัววะ
นัดล่วง
อีแม่ด้วย
พี่เชนเอาปืนแล้วว่ะแป๊บนึงหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ยงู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 
อุ้ยอุ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่
งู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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแนทแนทแนทต่อแมนแล้ว
สองคนนั้นเขาบอกว่าคอจะแบบอ่า อ่าไอ้อย่ากัดกูว่าคนยิงเหี้ย อย่ากัดเอาหายไปเลยเหี้ย
เขาเกลียดปืนนี้เลยอะ
โอ้ย
อ่าตายไปซะอ่า แม่ อ่า
แอน
เดี๋ยว
อ้าว
แมนไปแล้ว
ยังไม่ทันอะไรเลย
แนทก็ไปตามไป แนทตามไป
อุ้ย
ก็ไม่ต่างกันเมื่อกี้ นะ
เออ
อะ อะไรอย่าง ปืน
ยิงแบบนุ่มๆ
ไม่เอาไม่ไม่
ขึ้นมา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 เร็ว
ไม่เอาไม่
เร็วพี่เร็ว
ไม่
เร็วเร็ว ปิ้ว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 
นี่แหละ
อุ้ย อะไรวะ
อุ้ย มันบีบบีบมันบีบ
แตกแตกเลย
แมนยิงอะไรแมนเลยอ่ะ เออ
อุ้ยเกือบเกือบเกือบหมอบหมอบ พี่เชนมาเร็ว
เออ เออ หมอบเออทำไม ถ้าได้คะแนนแม่นปืนนี่นะ
โอ้โหอ้าว
เออ เออ
งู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 
ปืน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 อ้าอ้า
ว้า
อย่า
พี่แม่เป็นอะไรวะขยับไม่ได้วะ
เอาแมน
โอ้
แมนตายถ้าขยับไม่ได้
ย
อะ โซ่ยิงได้นี่ว่ะโซ่ยิงได้ เดี๋ยว มาทำลายโซ่ใช่ไหมเราทำลายโซ่
โอ้ยงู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 
งูว้า ว้าว้าว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกจังเลย
โดนโอ้โห
สนุกจังเลย ออกไป ออกไป เดี๋ยวรอปืนรอปืนนั่งรอปืนกัน
นั่งรอปืนอ่ะนั่งรอปืนนั่งรอปืน
เออ
งู
ปืนไม่โคตรดี
กูอีกแล้วกู
ปืนไม่โคตรดีเนี่ยดูดิ ปืนน่าจะมาตรงกลาง
นั่งรอปืน
แต่การคาดคะเนนะครับผม ออกไปเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ไม่ตรงนี้ตรงนี้
อ่า เล่น
เอ้า
ปิ้ว
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ นี่นี่มันไส้นี่อ่ะปืนอย่าอย่า อุ้ย แมนใจเย็นแมนใจเย็น ปืนอยู่ที่แมนหมดเลยอ่ะ
โอ้โห เหมือนเหมือนไม่เคยเล่นปืนอะไอ้คนนี้
อุ้ย
อุ้ยล่วงเอง
อ้าวแนทไม่ตายเว้ย
เอ้าชิบหาย
นึกว่าแนทตายแล้วเนี่ยเออเออ ลงไป
เออ
เนี่ยบอกให้ลุมแมนลุมแมนลุมแมน
เออ เมื่อจะแพ้มั้งวะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย อุ้ยปืนปืน
ปืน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 
นี่ท่าสะพานโค้งเห็นป่ะ เปิดเอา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  เออ
ว้าย
วายวายวายทุกคนไปตายซะวาย
แนทแนท
ฮะ
ไอคนที่บอกว่าเจ็บคอนี่โวยวายกับเพื่อน
มันวะ
ตรงกลางได้เปรียบอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ด่าตรงกลางได้เปรียบแล้ว
ใครได้ปืนวะใครได้ปืนวะนี่แน่พี่
อุ้ย
ตายแล้วแมน
เชน ปิ้ว
ไม่
อุ้ยงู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 
ปิ้ว ปิ้ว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 
มาสิ มาสิ
พี่เชนพร้อมยัง พร้อมยังจ๊ะ
มาเลย
พร้อมยังจ๊ะ
มาเลย
ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ปิ้ว พี่เชน ไปข้างบนดีกว่าโอ้ยสบายใจปิ้ว
ไม่
ปิ้ว
ไอ้
โอ้โห อะไรวะ
อะไรอะไรอะไรคือผีข้างบนอะ
อะไรอ่ะ
นิ่งเลยกู
ชิบหาย
เป็นบอสไปเลยอะ เฮียเป็นบอส อย่ามายิงกันเองสิ
โอ้ย บอสตาย
มันโดนรุมทำร้ายอยู่คนเดียวอะ
เด็ดเค
เป็นยังไงบ้างฮะคุณผู้ชมเกมนี้จังไรแค่ไหน <laughs> โอ้ย
นี่แน่
ไปดูนะราคาย่อมเยาแล้วก็จังไรดีจังไร
โอเคเดี๋ยวไปก่อนดีกว่าเนาะ